ที่แกะคอมตัวเมื่อกี้มานะครับได้อะไรมั่งนะครับได้คืนกี่บาทเดี๋ยวผมจดให้ดูเลย คอมกับจอคอมนะครับ ไอเสื้อคอมเมื่อกี้กับจอคอมนะครับได้อะไรกี่บาทเดี๋ยวผมจดให้ดูเลย อันนี้เหล็กนะครับ เหล็ก8กิโลนะครับ80 บาท พลาสติกกรอบ ทั้งจอทั้งเสื้อ1กิโล ผมเอาไปขายแค่3 บาทนะครับ
ประหยัดกี่พันครับพี่เบิ้ลตัวนี้
นี่ครับ อะคริลิกจอครับผม ตัวนี้8 บาท นี่เป็นมีเดียมครับแกะจากฮาร์ดดิสก์แกะจากตัวคุม CPU
นี่มันโลมาเวอร์ชันไหนวะเนี่ย
ครึ่งกิโลครับ 30 บาท
ฮะ ไป โลมาเวอร์ชันไหนว่ามีกระบองด้วย
บอร์ดไม้บรรทัดนะครับมาจากจอคอมเมื่อกี้5 บาท อันนี้บอร์ดซีดีรอบ5 บาท ฮาร์ดดิสก์5 บาท การ์ดจอ5 บาท แรมบาง5 บาท เป็น20แล้วนี่บอร์ดรองครับ รองนี่ให้แค่5 บาท เป็น25 บาท รวม25 บาท power 6 ขีด power น้ำตาลนะครับ6 ขีด20 บาท
สวัสดีตอนพระอาทิตย์ตกดิน
ในโอนก็เลยแหละก็บอกอย่างที่ละ
ฮะ เว้ยเดี๋ยว
มันล้อโดนหลอกที่หายเนาะ
ฮะ
มันใสอ่ะ
นี่ครับ CPU
จริงหมดไป
ติดเหล็ก
หวย
โทรก็ไม่รู้เนี่ย
ตัวนี้ 10 บาทครับ
หวยกับถูก
โอ้โดโดอีกจะได้กูไม่ได้เอาโพสมา3 คน 2ยังโดกูอีก
ไอ้
ฮะจะมือ กูโตจ้ะ
เสื้อเหรอ บ่เสื้อเหรอ
3 4มาโยงนา เลยไปน้อยนี่กับว่าได้ มันนอนที่นี่นะมาหาผมเลย
1ชิปครับ4
ไปนะ
ขีด
กูไม่ตามโอ้ยมันจะไปโอนนะเดี๋ยวไม่ใช่นะโอเคครับเดี๋ยวไม่ใช่นะครับ
1ชิป 4 ขีดก็100
โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นะครับลูกพี่ครับ กระเป๋าอยู่บน
ทำคลิปอยู่ทำคลิปอยู่
เฮ้ยมึงไปจบไฟให้กูได้ไหมเฮ้ย
อ๋อย
โอ้
ใครอยู่พูด เดี๋ยวทำไปเอาเลย
ไอ้
อ๋ออยู่นี่นี่ ไม่อยู่ลูกอ๋อย
ยืมยาเพียนเนี่ย นึกว่าเห็นแต่ยาเพียนว่ายืมไว้
นี่ครับเข้ามาดูครับว่าจะได้กี่บาท เข้ามาดู นี่นะครับที่แกะ จอกับเสื้อคอมเมื่อกี้นะครับได้กี่บาทเดี๋ยวผมรวมให้ดู สองมันเนี่ยสองมันเนี่ย ตัวนี้83 บาทตัวนี้8 บาทเป็น91 บาท91 บาท รวมเรียมเป็น121 บาท126 บาท131 151 171 181 281 บาท ได้281 บาทนะครับ อันนี้คิดแค่คร่าวๆ